เยียวยาโควิดรอบสองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบชัดมีอะไรบ้าง สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้เราตามเรื่องประเด็นที่หลายคนสนใจอยากจะรู้ถึงการเยียวยาการระบาดของโควิดระลอกใหม่ซึ่งมีข่าวแง้มออกมาจากกระทรวงการคลังบ้างแล้วก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าเรามาฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ เยียวยาโควิดรอบสองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังตอบชัดเตรียมเสนอมาตรการช่วยเหลือทางการเงินพักหนี้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้ครม.พิจารณา สิบสอง มกราคมนี้ขณะที่สสช.เสนอมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายประชาชนพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบแปด จังหวัด เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ความคืบหน้ามาตรการเยียวยาโควิดรอบสองล่าสุดมีรายงานข่าวเปิดเผยว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.วันที่ สิบสอง มกราคมนี้นายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเสนอให้ที่ประชุมครม.พิจารณาการช่วยเหลือทางการเงินของสถาบันการเงินเฉพาะกิจเช่นการพักหนี้และการให้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ขณะที่สำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.จะเสนอมาตรการลดภาระค่าใช้จ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิดระลอกใหม่ในพื้นที่เสี่ยง ยี่สิบแปด จังหวัดรวมถึงใน ห้า จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุดนายอาคมเปิดเผยว่าสถาบันการเงินเฉพาะกิจที่จะเสนอมาตรการช่วยเหลือทางการเงินให้ครม.พิจารณาประกอบด้วยธนาคารออมสินธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.และธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทยหรือธพว.ขอขอบคุณคลิปภาพข่าวจากกรุงเทพธุรกิจและขอขอบคุณเนื้อหาข่าวนี้จากฐานเศรษฐกิจนะครับนี่เป็นประเด็นอัปเดตล่าสุดจากกระทรวงการคลังที่เตรียมช่วยเหลือเยียวยาผลกระทบที่ได้รับจากการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ให้กับประชาชนแต่ทั้งหมดนี้จะต้องผ่านการประชุมจากคณะรัฐมนตรีหรือครม.อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้หลังจากนั้นจึงจะมีความชัดเจนเกี่ยวกับการช่วยเหลือในครั้งนี้ถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับข่าวนี้ทางช่องจะรีบนำเสนอให้รู้กันโดยทั่วหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับเจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ